ฉันรักตัวเอง ฉันเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง ฉันรักร่างกายของฉัน เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันทำงานปกติ สุขภาพร่างกายของฉันแข็งแรงสมบูรณ์แล้ว ฉันเป็นแสงแห่งรัก ฉันฟื้นคืนศักยภาพของฉันสมบูรณ์แล้ว ฉันขอบคุณทุกองค์ประกอบจิต กายภาพและจิตวิญญาณ ที่หลอมรวมมาเป็นตัวตนของฉันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ฉันขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อหนุนฉัน ฉันมีความอุดมสมบูรณ์ทั้งทางโลกและทางธรรม ฉันคือผู้เสกสร้างเส้นทางชีวิตของตนเอง ความโชคดี ความมหัศจรรย์ ถาโถมเข้ามาหาฉันในทุกๆวัน ฉันเป็นคลื่นความถี่แห่งความรักสมบูรณ์แล้ว ฉันรักตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันรักและศรัทธาในตัวเอง ฉันเป็นความรัก ฉันเป็นแสงสว่างเจิดจรัสแสงทั่วจักรวาล ฉันเกิดมาเพื่อมอบความรักให้กับทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ ฉันเกิดมาเพื่อนำพาให้ผู้คนตื่นจากการหลับไหล ฉันเกิดมาเพื่อสร้างแสงสว่างและสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ ฉันทำงานสอดประสานกับจักรวาล ฉันรักจักรวาล ฉันวางใจในจักรวาล ฉันคือแสงสว่าง และฉันเลือกที่จะส่องประกายอย่างเต็มที่ ฉันเป็นความสุข ฉันเป็นความอุดมสมบูรณ์ ฉันเป็นของขวัญที่จักรวาลส่งมอบให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ